รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เปิดได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีข่าวดราม่าเล็กๆนะครับ มีคนขับรถผ่านตรงข้ามคลองแสนแสบนะครับ เห็นท่อประปาอยู่กลางเสารถไฟฟ้านะครับ เลยห่วงว่าปลอดภัยหรือเปล่าเลยมาโพสต์ถามนะครับ ซึ่งชาวเน็ตก็มาตอบคอมเมนต์ข้อสงสัยนะครับ และยกตัวอย่างบางสายนะครับ MRT ที่หนักๆก็ยังมีตรงกลางเลย และบางคนก็มาตอบ 1 2 3 4 เลยนะครับ ให้เห็นภาพกันเลยว่าปลอดภัยแน่นอน ซึ่งวิศวกรเขาออกแบบมาดีแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีคนโพสต์ถามในเว็บดังด้วยนะครับ ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า ซึ่งมีคนก็มาคอมเมนต์ว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพราะเขาออกแบบมาดีแล้วนะครับ และบางคนก็เอาแบบแปลนมาให้ดูเลยว่าปลอดภัยแน่นอน อย่างนั้นเราไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ซึ่งบางคนก็แซวนะครับ วิศวกรนะครับ ไม่ใช่นึกจะทำอะไรก็ทำก็ออกแบบมาดีแล้ว ดังนั้นหลายคนที่เห็นแบบนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะเขาออกแบบมาดีแล้วนะครับ คงทนแข็งแรงแน่นอน ซึ่งตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็เปิดให้บริการตลอดสายแล้วนะครับ ลาดพร้าวสำโรง ใครที่ยังไม่ได้ใช้บริการไปใช้บริการกันเลยนะครับ เป็นรถไฟโมโนเรลสายแรกของเมืองไทยเลยนะครับ